อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายและทุกข์ใจ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรและกรรม อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย อิทังเม คุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจริยา อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ทุกขัปปัตตาจนิทุกขา ภยัปปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส อัญชลี วันทา อภิวาท พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อัญชลี